ปั้นลูกชิ้นไว้ฉลองปีใหม่จ้ะ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ เมืองนอกไม่ได้สบายเหมือนอยู่ที่เมืองไทย อยากได้ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ ปั้นเอาตามใจเลยค่ะ Here you go, try. นึบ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 
Oh, good.
เชฟใหญ่เนาะค่ะ ต้องมาลองชิมว่าฝีมือมามีผ่านไหม
อร่อยดี
โอ้โหพลาดฮะ อร่อยฮะ
I mean, it tastes the same, no difference.
Taste the same before?
I mean, tastes the same, but except the spicy's gone.
Yeah.